ขอเด็ดเลย โอ้โห เหลืองทอง เหลืองอร่ามงามสวย แตงไทยนะคะทุกคน ตรงนี้ปลอดภัยจากหนู
นี่
นี่แบบปลูกแบบปลอดสารพิษอีหลีเนาะ
แบบนี้ก็สวยนะเนี่ย
สวยสวยตรงนี้เฮ็ดไว้เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดคอก
คอกอีหยัง
เฮ็ดคอกให้ปลากินเพียงกินฟางกิน
อ๋อ คอกอาหาร
คอกอาหารปลาอาหาร
แม่ปล่อยปลาไปตะโดนไป
ปล่อยปลาได้เดือนกว่าแล้ว
แม่บอกปล่อยปลาได้เดือนกว่าแล้ว
มาก็ ปล่อยวันที่1เดือนก่อน
แม่ปล่อยปลาอีหยังเนี่ย
ปล่อยปลานิลปลาขาว ปลาขาวสะเทียนติ
ปลาตะเพียน แม่เอากระต้าไปหยัง
ปลาตะเกียบแดง
ไปเก็บบักแตง มีอันนี้พร้อม
ตอนนี้อันหัวอาหารเอาไปให้ปลา
อาหารให้ปลา
ให้ปลา
ไป
น้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับบาวนะคะ ช่องฮักแฮงสไตล์นะคะ วันนี้ก็บาวมาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ที่บ้านต่างจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ก็ มาพักผ่อนที่ต่างจังหวัดสัก วันสองวันนะคะ ทุกคน ก็วันนี้เดี๋ยว จะ เมื่อกี้แม่บอกว่าจะพาไป ให้อาหารปลาที่บ่อใหม่ที่ ได้ขุดไปตั้งแต่เมื่อ3 เดือนที่แล้วนะคะ ที่ เราพาทุกคนไปชมนะคะ ที่เป็นโคกหนองนาเนาะ เดี๋ยวตามแม่ไปค่ะ หนุนแม่ไปข้าง นำหน้าไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันค่ะ ไป เลี้ยงปลาอีหยังเนาะ
ปลานิ้นปลาขาว
โอ้โห โอ้โห เยอะมากนะ บอลยุบยับยุบยับเลยมึงเนี่ย ฟึบ โอ้โห แม่เลี้ยงดวนปันไดแล้วเนี่ยปลานะ
เลี้ยงได้เป็นปี2 ปีแล้ว
อาจจะตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่แล้ว
น่าจะตัวใหญ่พอสมควรนะ น้ำลึก
ตัวใดมันกินเนี่ย นั่นกับใหญ่ก็มู ตัวใดกินมาทันมูกับว่าใหญ่ ตัวเล็ก กำลังขึ้นมากินอยู่มัก
คุณ กระโดดกระเด็นอยู่นู่น มองนี้เฮ็ดไว้เฮ็ดหยังนี่
อันนี้เฮ็ดคอก
คอกอีหยัง
เฮ็ดคอกให้ปลากินเพียงกินฟางกิน
อ๋อ คอกอาหาร
คอกอาหารปลาอาหาร
มีฟางหญ้าแล้วก็มีฝุ่นบ่ใส่นี่
ฝุ่นเอาฝุ่นใส่
นี่นะคะ เลี้ยงแบบผสมผสานเนาะ
ผสมประสานกัน
ให้หัวอาหารด้วย แล้วก็ ให้อาหารธรรมชาติด้วย
ธรรมชาติ
นี่ เพียบเลยดู ดูมุมนู้น ปลาบอนปลาบอน หลายแห้งอยู่นี่อาจจะเป็นหลายๆพันตัวนะเนาะ น่าจะหลายพันตัว
มาทันได้ลังมา
นี่เป็นบ่อใหม่ที่ขุดไปเมื่อ3 เดือนที่แล้วเนาะที่มาพาทุกคนอัปเดต แม่ปล่อยปลาไปตะโดนไป
ปล่อยปลาได้เดือนกว่าแล้ว
แม่บอกปล่อยปลาได้เดือนกว่าแล้ว
มาก็ ปล่อยวันที่1เดือนก่อน
ปลาก็ยังตัวเล็กอยู่นะคะยังเป็นเด็กน้อยอยู่นี่เห็นไหม
เขาว่าอีก
แต่ถ้าบ่อเก่าอ่ะปลาตัวใหญ่นะตัวนี้ปลานิล มีปลาตัวใหญ่เยอะเพราะว่าปล่อยไว้นานแล้ว
คอนมากินก่อน <laughs> คอมันมากินเนี่ย
เคาะ เคาะ เคาะเอิ้นบ่
คอเอิ้นมัน
นี่แต่ฟังนี่ต้องระวังได้เนี่ยยัง
บ่ลงไปพุ่นดิ
ต้องเดินหลีก
ต้องอัน
ไหลตรงนี้ ตลิ่งมันน้ำมันซ้อตลิ่งพัง โอน นี่ปลาเริ่มมาแล้ว บอลยุบยับยุบยับแล้ว ข้างๆนี้พ่อก็จะปลูกนะคะต้นไหลกันตลิ่งพัง ด้านบนที่เป็นตลิ่งด้านบนก็จะเป็น ตะไคร้ นี่ปลูกตะไคร้เต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นไหลเอาไว้ทอเสื่อนะ แถวภาคอีสานเขาจะปลูกต้นนี้ไว้นี่ เป็นก้านกลมๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ทอเสื่อ แม่ก็ทอเองนะ แม่ปล่อยปลาอีหยังเนี่ย
ปล่อยปลานิลปลาขาว ปลาขาวสะเทียนติ
ปลาตะเพียน
มูแดงๆปลาสะเทียนปลา
ปลานิล
นิล
ปลานิลปลาตะเพียน ปล่อยหลายปะ
ปล่อย 7,000 เงินพู้นแหล้ว
7,000 ประมาณ 4-5,000 ตัวนะ นี่ยังเป็นปลาไซส์เล็กอยู่เห็นบ่ ปลาบอน
ปลามันก็ได้เดือนเดียว
มาปล่อยไว้เดือนหนึ่งมันบ่
มันก็มาได้เดือนเดียวเนี่ยวันที่1ว่างหัน
นี่
ขวบมันน่ะ
อีกจัก3 เดือนก็ใหญ่เนาะแม่เนาะ
เขาว่าอีก3 เดือน เขาว่าป่า3 เดือนไง
เดี๋ยวค่อย กลับบ้านมารอบหน้าจังค่อยมาอัปเดต ว่าจะตัวใหญ่แค่ไหน ให้อาหารปลาเสร็จแล้วไปใส่ต่อ
ไปเก็บแตง
เก็บแตงนี่
ไปเอาแตงก่อน
แม่ปลูกไว้เต็ม ขอบสระนะแตงไทย ปลูกแตงไทยไว้เต็มขอบสระเลย
แตงไทยโอ้ยสินะหน่วยหนูกินยังวะ
ไหน
หนูกินมันบักแตงน่ะ
ระวังตะลิงพัง
โอ้ยตาย
โอ้ทันหนูป่ะนี่
เจ้า ยังวันน่ะ
โอ้ยหนูกินไปก่อนแล้ว แตงไทยนี่สุกแล้ว
แตงไทยสุกหนูกินแล้ว
แต่ว่า โดนหนูแทะไปแล้ว โดนหนูแทะไปแล้วหนึ่ง ไป นี่ข้าวโพดเริ่มเป็นฟักแล้ว
ข้าวโพดอันนี้บักทั่ว
ทั่ว
กำลังเป็น คันแม่นว่ามาอีกอาทิตย์หน้าก็จะได้เก็บบักทั่วไปตำเนี่ย อันนี้มัน
นี่กำลังเป็นดอก
เป็นไร
กำลังติดดอกแล้วนะคะ
มาอะไรใส่ไร
นี่ข้าวโพด แก่แล้ว หรือยังไม่รู้ <laughs> ไปเก็บบักแตงไทย มีหน่วยใหญ่ป่ะแม่
มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยก็มีหน่วยใหญ่ก็มี
เดี๋ยวเอาแตงไทยไปทำของหวาน เอาแตงไทยไปฝากพี่ฝากน้องยุ่งเทพน้ำ ฝากพี่น้องยุ่งเทพน้ำ นี่ข้าวโพด ดู ปึ๊บนี่ข้าวโพด หัก สดๆไปต้มหวานดี ไป ตามแม่ไปอันนี้ต้นทับทิม
ต้นทับทิม
อันนี้เป็นมะขามเทศมะขามเทศปลูกไว้ประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนี่ต้นใหญ่แล้วนะ มะขามเทศมัน มีพันธุ์อะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ พันธุ์ยังจำไม่ได้แล้ว อันไหน
มึงว่ามันบ่กินดอกแม่นบ่กินดอกนะพูดนะ
ใส่เบิ้ง
มุนอ้อยปล่อยเลย
โอ้โห
<laughs> มุนอ้อยปล่อยหนูน่ะ
หนูแทะไปแล้วหนึ่ง โอ้โห เละเลย
เก็บเอารถมุนนั่น
นี่ น้องเหลืองอุ้ยหุยเลยบักแตงไทยจ้า แตงไทยอันนี้เด็ดเลยเด็ดได้มันบ่ เดี๋ยวเราจะเด็ดแตงไทย
อันนี้มาเด็ดเอาบ่น่ะมาเด็ดเอา
ไปผัก
มักแตงน่ะบ่ได้หน่วยดีว่ะ
อุ้ยสวยมาก เหลืองอุ้ยหุยเลย เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อน นี่ ขอเด็ดเลย โอ้โห เหลืองทองเหลืองอลามงามสวย แตงไทยนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวตามแม่ไปดูข้างในเดี๋ยวกองไว้ตรงนี้ก่อน แตงไทย ดูมุมนู้น เหลืองอุ้ยหุยเดี๋ยวไปเอาน้ำแม่ก่อน ใส่
นี่ เนี่ยมันแห่นมาเบิ่งมันแห่นดิ
เฮ้ยหนู
มันหกนี่มันหกมันก็เลยแห่นดีดีหนูก็ได้
หนูบ้านหนูบอ
นี่มี 3ลูก
นี่
หนูแห่น
นี่ อันนี้มันบ่สุกเด้นี่ ถ้ามันสุกเรียบร้อยหนูแล้ว นี่มันยังไม่สุกมันแข็งอยู่
มันแก่นอยู่
ดูลูกนี้
เอาไปบ่มรถ
ก็โดนหนูอีกแล้วครับท่าน โอ้โห ลูกนี้โดนไหม
มันหกหลายนะ มันบ่ได้มาอันนั้นสิได้มาตัดออกอยู่ดอกหญ้าน่ะ
ขอเด็ด โอ้ยแม่เด็ดบ่ได้
ทางนี้บ่ทันได้มีดอกทางนี้หัวก็ปลูก
ลูกนี้
มันมีไฟนั่นปลูกก้อนหมู่
ลูกนี้ปลอดภัยจากหนู นี่แบบปลูกแบบปลอดสารพิษอีหลีเนาะ
ไป
ปลูกแบบปลอดสาร
สารพิษ
นี่ลูกเล็กๆ เต็มเลย
เล็กๆมันก็หลายอยู่น่ะ
เต็มเลย เอาตะกร้ามาหน่อยโพด จังเลยสิไปเบิด
กับคู่เนี่ย
<laughs> เล็กนิดเดียว นี่มาเบิ่งทางพี่ มาดูทางนี้ค่ะทุกคน อันนี้ลูกเป็นแบบ
ลูกยาว
นี่เป็นแบบลูกยาว
ลูกยาวยาว
นี่โอ้โหมันมาขี้ดินอยู่พี่ เต็มเลย นี่เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นไหมเอ่ย นี่อุ้ย
เอาเป็นตะสุกบ่เป็นตะสุกบ่
ยังไม่สุก ยัง
บ่
แม่ระวังตก
เอาไปบ่มไว้เป็นตะสุกบ่
ครู แม่เด็ดมาเลย
บ่มไว้
นี่แม่เด็ดให้ดู เด็ดมาโลด
ไปบ่มไว้หลายมือเอาไปทันละ
อุ้ยเหลืองหน่วยใหญ่ๆนี่ทั้งพี่อีก3หน่วย4หน่วย3ลูก4ลูกค่ะ มา อึ๊บ นี่
ไว้หลายมือเอา
สวยๆเลย สวยๆเลยนะ
ค่อยกินมันไปทันมันแก่แล้วล่ะมันแก่แล้วแต่ว่ามันหัง
กองไว้ตรงนี้ก่อน
ว่าทันได้นั่น อันมื้อนี้เอาบ่น่ะ อันนี้เขามามักดินมักดอนค่ะ
โอ้โห มันแก่ยัง
อันนี้ก็สิแก่อยู่นะมันหังสิเป็น
ไม่เอา ยังเอาไว้ก่อน เอาไว้ถ่า
กระจาละคันมันสุกก็เป็น
นี่เก็บตัวนี้ก่อนนี่
ว่าอันนั้นปะนะ เอาหมูนี่นะ
แม่บ่เอาไปกินบ่
เฮ้ยมันหลายอยู่ดอกแตงนะ
<laughs> บ่เอากันไก่มาเนาะ
ทั้งพุ่นก็
แม่เด็ด
มือดอกแตงนะ
โอ้
เอาไปรถ มีหลายคนห้าบักบิ๊กผ่านมาหันไก่มัน
เออ
ได้กินน้ำ
ชึบ
บ่ผ่านมาก็แล้วไป
นี่ สวยมาก สีเหลืองทองเลย แก่แล้ว เอาไปบ่มไปจาก2 มือ3 มือก็สุกแล้วนี่
2-3 มือพันละ
นี่นะคะ นู่น ได้หลายลูกเลย กับอีแม่ ลูกงามๆ
ลูกนี้ก็สวยนะเนี่ย
สวยๆ เก็บใส่กระตา เก็บใส่ตะกร้าเลย ไปหมดปะ
ตาเนี่ย
แค่นี้ก็เต็มกระตาแล้ว
เมื่อนี้มันจะไปกินเดี๋ยว
เมื่อคืนนี้ฝนตก ฝนตกแรงมากเมื่อคืนอย่างหนักเลยนะคะทั้งลมทั้งฝนพายุน่ากลัวมากเมื่อคืน
เดือน จะได้มาเอาออกดีๆ ที่ดอก ปลูกไว้ก่อน
น้ำเต็มเลย
หนูจะกิน
นี่ แค่กอเดียวเองนะนี่ลูกดกมาก ตรงนี้แม่ปล่อยอย่างปล่อยกุ้งหอย
ปล่อยกุ้งปล่อยหอยดิมองน่ะ
ของนี่หญ้าขึ้นเต็มแล้ว หญ้าขึ้นเต็มก็ดีจะได้ไม่มี
มีกุ้งมีหอย
ตะลิ่งจะได้ไม่พัง ตะลิ่งจะได้ไม่พัง
เอาไปได้บ่น่ะ
สิไปหมดป่ะฮะ
เอาไปได้บ่น่ะ
เดี๋ยว
แตงมูน้อยๆนี่มาไว้ทางนี้ก่อน มูน้อยๆติดๆน่ะ บักแตงอันนี้มันแนว น้อยหังไม่ใช่ไข่
อันนี้คือเอิ้นแตงหยังเหลืองๆนี่
นี่แตงไทยมุนน่ะมุดเป็นมุนๆ
มาจะถือให้
เอา ถือไปอันเนี้ย
สิไปเบิดบ่ล่ะนั่น
ไปเอาไปโรดอุ้มเอา
ไป ออกเดินทาง กลับ นี่นะคะวันนี้บรรยากาศฝนเหมือนจะตกเลย เมื่อคืนก็ตกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะทั้งคืนเลย พาทุกคนมาอัปเดตนะคะ โคกหนองนาที่ทำไว้ตั้งแต่3 เดือนที่แล้วเนาะนี่สภาพที่เห็นเลยนะคะฝนตก มีต้นไม้มีหญ้าขึ้นแล้วก็ปลูกแตงไทยไว้กินตอนนี้ก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนี่ของแม่เต็มเลย
ตัวดินกับหัวก็
นี่ด้วยนะคะ โอเควันนี้ก็ได้ของฝากไปฝากเพื่อนๆแล้วไปค่ะได้ของฝากไปฝากเพื่อนแล้ว
ทั่วดิน
เดี๋ยวเติมตามแม่ไปก่อน ได้ของฝากแล้ว แตงไทย นี่นะคะ วันนี้ก็พาบรรยากาศ บ้านทุ่งท้องนามาฝากทุกคนนะคะก็ไม่ได้พาไปชมบอนสีที่ไหนนะ ก็มาพักผ่อนที่บ้านต่างจังหวัดนะคะ2 วัน พรุ่งนี้ก็จะกลับ กรุงเทพแล้วนะคะไปทำงานต่อ อุ้ยมาดูข้าวโพดตรงนี้ ข้าวโพดตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูข้าวโพด นี่โอ้โห ข้าวโพดฝักใหญ่มากเลย ดูนะคะ เดี๋ยวต้องแอบมาขอแม่ไปต้มสัก 2-3 ฝักละ เอาไปทำข้าวโพด ย่าง ปิ้งย่างหอมๆนะอร่อย นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นมุมที่ มาปลูก ข่าตะไคร้นะคะก็เริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วเนาะ ตะไคร้ก็จะอยู่แนวนู้นนะคะแนวตลิ่งฝั่งนู้นอันนี้ก็จะเป็นข่า นะขึ้นหน่อขึ้นมาแล้ว ด้านล่างก็จะเป็นต้น แถวบ้านไม่แน่ใจเขาเรียกต้นอะไรนะคะ แต่แถวบ้านเขาปลูกแล้วก็ ไว้เก็บลำต้นเขาไปทอเสื่อนะคะ นี่ก็ปลูกเป็นแนวอันนั้นกั้นดินสระพังกั้นตลิ่งพัง
เฮ้ย
พ่อก็ปลูกไว้เป็นแนวเลย แล้วก็แม่ก็เอาปลา มาปล่อยนะคะ ในบ่อนี้ก็ปล่อยได้ประมาณ1 เดือนแล้ว ตัวยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เนาะ มุมนู้นก็จะเป็นปลูกหญ้าเอาไว้ให้วัวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะ แม่ก็ปล่อยให้หญ้าขึ้นเต็มเลย เพราะว่าเดี๋ยว ต้องการที่จะให้หญ้ามันคลุม
แตงมันได้สุก
คันคูไว้นะคะ ไม่ให้คันคูเขาพัง นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมา แม่ก็จะให้พ่อมาทำความขอเก็บอันนี้
เดี๋ยว
ตามแม่ไปก่อนแม่ไปถึงนู่นแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าบอยยังไม่ได้กลับบ้านเนาะก็อีกอยู่ยังอยู่ที่บ้านอีกวันนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปอัปเดตบอนสีที่บาวเก็บสะสมไว้นะคะ แล้วก็จะพาไปอัปเดตว่า3 เดือนผ่านไปหลังจากที่เอามาไว้ที่นี่แล้วก็ ให้แม่ดูแลไป แล้วว่าน้องเขาจะอัปเดตพัฒนาการสวยมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวบาวจะพาทุกคนไปชมเนาะ คลิปหน้านะคะ
อันนี้ล้นขวน
อย่าลืมคอยติดตามชมด้วย โอ้ฝั่งนี้
อันมูนี่มันล้นขวนนะเบิ่งหนูกินดิ
เป็นอีหยังนี่ฝั่งนี้ก็เป็นบักแตงใช่เดี๋ยวดู
มาแตง อัน
โอ้
ลูกแตง
พี่ โหเต็มเลย อันนี้ยังไม่สุก อันนี้ยังไม่สุกพี่น้อง
แตงอ่อนอยู่
ยังไม่สุกนะคะ
แตงน้อย
นี่
ทั้ง
โอ้ยดกมากดูฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มี
อันนี้มีหมดแบบนี้เอาไปตำมืออื่นค่อยกินเอาไปตำ
เต็มเลย โห ดกมาก อันนี้ปลูกให้เทวดาดูแล <laughs> ปลูกแบบ ให้เทวดาดูแล ไม่ได้ใส่ สารเคมีใดๆเลยนะคะ โอ้โห
แตงเยอะเลย
มุมนี้ ดกแท้
ดู
ดกมาก แต่ต้องระวังนกหนูอย่างเดียวเนาะ ต้องระวังนกหนูต้องมาให้ทันนี่
จะได้มาเอาหญ้าออกอยู่ เห็นมัน
โอ้โห แตงไทยแม่ดกแท้ นู่นบักม่วง บักม่วง เต็มเลย ดกมาก
มื้ออื่นค่ะมาเก็บบักม่วงมูน่ะเก็บไปกิน ไปดู
ไป นี่ มีฝรั่งด้วยบักสีดา ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วที่แม่ปลูกใหม่นะ เป็นอีกรุ่นใหม่ อีกรุ่นหนึ่งที่ปลูก
แตงมันล้นขวด
นี่ อันนี้สุกแล้ว
พอดีละหนู
แตงเยอะมาก
มึงดิล้นขวดเขาลอยแค่แหละ
กินไม่ทันนะเดี๋ยวต้องเอาไปฝากเพื่อนๆด้วย เนาะ ถ้าเกิดเหลือแม่ก็จะเก็บขายบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นถั่ว เริ่มมีลูกเล็กๆแล้วนะ เริ่มออกดอก มีลูกเล็กๆติดฝักติดลูกแล้ว เรามาไม่ทันช่วงที่เขาออกลูก ต้องอีกสักพักหนึ่งนู่นมุมนู้น มุมนู้นเป็นมะม่วงนะยังไม่วายนู่น
บักแตงนี่
มะม่วงแล้วลูกอะไรก็ไม่รู้อ้นต้นอยู่
แตง เอาหักข้าวโพดไปต้มมั้หนู
แตงบ่ ฮะยัง เอาไว้ก่อนแม่
ข้าวโพดไปต้มก่อน
มันแก่แล้วบ่ ไว้ก่อนท่านนี่หักดอก
แก่แล้วนี่ เดี๋ยว
ท่านนี่อยากเอาไว้ทาพวกเจ้ากินรส นี่ข้าวโพดแก่แล้ว ปึ๊บ
ใกล้ติดปอก
จะทานหนูไหมนกหนู
นกหนูจะกินหมด
สิมาขโมยกินบ่
ขโมยกินแต่พวกนั้นตอด
<laughs> มือไวมากไปเอาถั่วเอาแตงไปเก็บก่อน
แต่งไปไว้ก่อนแล้วค่อยมาเอาซุ้มนี่กันนะ
นู่นนะคะเยอะมาก ไป ไม่มีแดดนะแต่ว่า
ใช่ปะ
ค่อนข้างจะอบอ้าวค่ะทุกคน
หางเอาเนาะเขามีแดดหางเอา
ไม่เหมือนจะไม่ร้อนแต่ก็อบอ้าวอยู่พอสมควรนะคะ เดี๋ยวขอเอาแตงไทยไปเก็บก่อน
มึงไว้นี่ก่อนมันล้นขวนบ่
ใครอยากกินแตงไทย ลูกกลมๆสีเหลืองๆทองๆก็คอมเมนต์มาเลย <laughs> ถ้า สามารถนำส่งได้เราก็จะนำส่งนะอยู่ใกล้ๆแถวที่พักเรานะ <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ จะให้ดูระบบน้ำที่ติดตั้งไว้ให้แม่นะคะตั้งแต่รอบที่แล้ว3 เดือนที่แล้วที่มาติดตั้งไว้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำ สูบดูดน้ำขึ้นจากบ่อบาดาลนะคะก็มาพักไว้ตรงแทงนี้แล้วก็ นู่นนะคะต่อระบบเข้าไป ไว้ใช้ อาบน้ำให้วัวแล้วก็ เอาไว้ล้างถ้วยล้างชามนะคะต่างๆแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะต่อแล้วก็ดูดน้ำ ระหว่างวันลง บ่อปลาบ่อนี้นี่บ่อนี้มีปลาเยอะมากแล้วตัวใหญ่ๆด้วย เพราะเลี้ยงไว้นานแล้ว นี่นะคะ แล้วก็ ส่วน น้ำนะคะจากตรงนี้นะคะก็ จะปล่อยลงสระแล้วก็ปล่อยเข้าสวน ฝั่งนู้นที่เราไปเก็บแตงกันมาเมื่อกี้นะคะ นี่ก็จะทำแบบนี้นะอันนี้ก็พี่เก๋ก็ทำระบบน้ำให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเอาแตงไทยมันเก็บกันก่อน เหนื่อยนะ <laughs> เดินแค่นี้ก็เหนื่อย ไปค่ะเอาแตงไทยไปเก็บกันก่อนเลยดีกว่า นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พาบรรยากาศ ทุ่งไร่ท้องนานะคะ มาฝากทุกคนเนาะ
แดด ร้อน
คลิปนี้ก็ยังไม่ได้พาชมบอนสีนะ แต่ว่า
แตงมันว่าได้สุกปานใดดอก
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะบ่าวก็จะพาทุกคนไปชมบอนสีที่บ่าวสะสมไว้นะคะ
ไปบ่ม เมื่อใดสุกก็กิน
ว่ามีตัวไหนบ้างเนาะแล้วก็ ไปดูสภาพที่ บอนสีที่
เมื่อใดมันสุกก็กินก่อนเมื่อใดมันบ่สุกก็เอาไว้ก่อนไปซั่นน่ะ
จะเรียกได้ว่า ไม่ได้ถูกดูแลเท่าที่ควรสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าก็อย่างที่เห็นค่ะแม่ก็จะทำหลายอย่างมากเลย
<laughs>
ก็
ให้มันสุกโลด
ส่วนใหญ่ที่ทำได้ก็แม่ก็จะ เติมน้ำให้นะคะ ส่วนเรื่องรายละเอียดในการดูแลก็ไม่ได้ทำอะไรให้น้องมากมายเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
แตงไทย
ว่าพัฒนาการจะเป็นยังไงบ้าง
เยอะแยะเลย
เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็จะขอ เก็บแตงไทยก่อนนะ แล้วก็ คลิปนี้ก็จะลาไปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ฮับเขา
ไปแล้วค่ะ ไปพร้อมกับแตงไทยนะคะ มาเต็มตะกร้าเลย เอาไปเก็บตรงไหนดีเอ่ย อึ๊บ หนักมาก นี่ <laughs> ได้มาเต็มเลยนะคะ
ให้ได้สุกก่อน
ก็ได้ของฝากเพื่อนๆแล้ว เหลืองอลามสวยงามมากนะคะ แตงไทย ไป ตามแม่ไปดู หน่อไม้ เดี๋ยวจะสับหน่อไม้ไปฝาก แม่ย่าแล้วก็ เพื่อนๆด้วยนะคะ โอ้โห ตรงนี้เย็นมาก ร่มรื่นดีด้วย เอ๊ะตรงนี้ปลูกอีหยังนี่แม่
อันนี้ปลูกผักอีลอกปลูกกันดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว นี่ต้นดอกกระเจียวแต่ยังไม่มีดอก
นั่น ไก่เคียยังว่า
โอ้มาดูมุมนี้ มาดูมุมนี้ โอ้โห หน่อไม้ หน่อใหญ่ๆ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง สับไปฝากเพื่อนๆ
เปียอยู่ทั้งเปีย
ด้วย ใส่อีกทั้งคุณมีป่ะแม่
มี ทางนี้ก็มีสองสามนอสี่นอ
พี่ทั้งพี่ก็มี โอ้โห อันนั้นหน่อบักใหญ่ หุ่นอยู่ริมแต่ฟังน้ำ
เนี่ยเข้าใกล้ๆ
หน่ออย่างใหญ่เลย เยอะมากเลยดู อยู่ใต้กองฟาง เขาเอิ้นหน่อไม้อีหยังแม่
หน่อไม้หวานหน่อไม้เล็ก
กอเล็ก ไปเบิ่งกอนั่นอีกใช่ไหมแม่พาไปเบิ่งกันน่ะ
อันนี้ก็หัวก็ปลูก
ปลูกได้อีกปีแล้วก่อนนี่
อันนี้ปลูกปีก้อนนี่เนี่ย
โอ
หัวก็ออกห้นอเป็นหนอหัวก็ได้ สองหนอ
หน่อใหญ่ๆด้วย
หนึ่ง
หน่อไม้หวาน
หน่อไม้หวาน
โอ้โห
เอิ้น
หน่อใหญ่มาก กอเล็กแต่หน่อใหญ่สุดๆนี่เด้อ
อันนี้มันบ่ทันได้เกิดนอน่ะน่ะ
ดูใกล้ๆ หน่อไม่หวานหน่อไม่หวานเอาไปแกง
มันคือบ่เกิดนอ
ต้มจืดทำซุปหน่อไม้แซ่บ นี่เด้อ ปาด
ปลูกไว้ก่อน
เดี๋ยวมื้ออื่นจังมาสับเนาะ
มื้ออื่น มันค่อยสิบ่
มื้ออื่นจังสิกลับบ้านถ้าสับไว้เดี๋ยวมันจะจืดนะคะไม่อร่อย
มันก็สิบ่อันนั้นบ่แซ่บ
พอเราจะกลับปุ๊บแล้วก็มาสับแล้วก็ใส่ถุงขึ้นรถเลย เยอะจริงๆเยอะมากๆแล้วก็หน่อใหญ่ด้วย
พุ่นแหละอ้อมก่อพุ่นน่ะ
นี่นะคะ นี่บรรยากาศตรงนี้เย็นมาก
ก่อไผ่มันเย็นน่ะ
ตอนบ่ายๆถ้าแดดร้อนๆนั่งตรงนี้เย็นสบายนั่งตกปลาชิวๆมองนี่เลย เอาเสื้อมาปูนะแม่ ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกับต้มบักหอย
ต้มบักหอย
<laughs>
<laughs> กุ้งเต้นป้าแซ่บเด้อ
กุ้งเต้น มานั่งอยู่รอแต่ฟังน้ำ
ไป นี่แหละคนพายางเบิง เนี่ยคนดูแลให้ <laughs> ผู้จัดการทุกอย่างคนนี้ อันนี้บะเขือ
อันนี้บักเขียขึ้นบักเขียเหลียงขึ้น
เหลือง ไว้ตำปูปลาร้า
ตำใส่
ตำส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆ นี่แหละค่ะก็กลับมาบ้านพักผ่อนต่างจังหวัดอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะคะนานๆได้กลับมาทีนึงแล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับครอบครัวพ่อแม่นะคะ แล้วก็ได้มา ถือว่าได้มาชาร์จแบต ก่อนที่จะไปเริ่มงานอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ไม่อยากจะกลับกรุงเทพเลย กลับบ้านมา3 วัน 2 วันนะคะ โอเค